อยากจะพาคุณผู้ชมไปร่วมลุ้นกันนะคะ ทาง Thai PBS ของเราเนี่ยเคยยกกองกันไป
ครับ
ถ่ายทำที่นั่นแล้วนะคะ ก็คือที่เมืองโบราณศรีเทพค่ะ วันที่ สิบแปด และ สิบเก้า กันยายน ก็คือวันนี้คุณผู้ชมอยากจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปร่วมลุ้นกันนะคะ กรมศิลปากรอยากจะให้คนไทยทุกคนช่วยเอาใจช่วยค่ะ แล้วก็บอกว่าเรากำลังจะขึ้นทะเบียนประวัติศาสตร์ศรีเทพเนี่ยนะคะ อุทยานศรีเทพนี้ในการขึ้นทะเบียนเป็นสู่มรดกโลกนะคะ แล้วก็มีการชมฟรีด้วยนะคะคุณผู้ชมระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะที่บอกว่าเราต้องร่วมลุ้นไปด้วยกันเนี่ยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมจำได้ทีมงานวันใหม่วาไรตี้เราไปถ่ายภาพบรรยากาศ แล้วก็ถ่ายทอดสดมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ที่สวยแล้วก็สมบูรณ์มาก ถ้าเทียบกับอายุที่สร้างมานานนับพันพันปีนะคะ ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่สามารถช่วยต่อยอดเรื่องราวของชาติไทยได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
โดยที่ผ่านมามีการผลักดันและดำเนินการตามกระบวนการเสนอขอขึ้นทะเบียนมรดกโลกของยูเนสโกอย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ค่ะ เหลือเพียงการรอประกาศผลการรับรองให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมจากยูเนสโกซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คนไทยทุกคนลุ้นผลการประกาศไปด้วยกันนะคะ หลังจากที่ว่างเว้นการประกาศขึ้นทะเบียนมรดกโลกทางวัฒนธรรมของไทยมานานถึง สามสิบเอ็ด ปี ครั้งล่าสุดคือในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ได้ขึ้นแหล่งทะเบียนก็คือโบราณคดีบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานี วันนี้ตั้งแต่บ่ายสองโมงเป็นต้นไปตามเวลาในประเทศไทยประชาชนคนไทยส่งเอาใจช่วยไปที่กรุงริยาดราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียนะคะคุณผู้ชม
ครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็จะมีการประชุมในวาระสำคัญเรื่องของการนำเสนอแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมเมืองโบราณศรีเทพ
อืม
เพื่อขอรับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ช่วงค่ำๆตามเวลาบ้านเราเดี๋ยวน่าจะได้ทราบผลกันอืมอืม
ผมว่าได้ ผมว่าได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนี้เนี่ยทางอุทยานก็เปิดให้เข้าชมฟรีอยู่นะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นครับ มีรถรางบริการฟรีหลายคันเลย แล้วก็มีจุดแวะพักนะครับ แวะพักให้ชมหลายจุดครับ อย่าพลาดนะครับ ไปกันได้เลย
อืมอยากชวนคุณผู้ชมไปนะคะ ยี่สิบเอ็ด ก็คือวันพฤหัสบดีนี้ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนก็คือจบที่วันอาทิตย์พอดีคุณผู้ชม
วันอาทิตย์
ค่ะ
ไปเที่ยวกันได้นะคะ
ครับ